ลุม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 ฮัลโหลลุมลุม
พวกแกอยู่ไหนอะ
เอาแล้วแล้วทิ้งดาบทำไมเอ้ยสี่ร้อยแล้ว
อุ้ย
เราอยู่เท่าไหร่อ่ะ
ห่างกันตั้งสี่ร้อยบล็อก
เรา
ร้อยกับสองร้อยเรา
เราอยู
นายต้องรีบ
่
เราได้อยู่เราได้อยู่
ไปแล้วล่ะ
ร้อย
ต้องเริ่มรีบแล้ว
ใช่ใช่แล้วเราเราหาทางขุดที่ไปศูนย์ศูนย์อะ
มันขุดไปสูงๆไม่ได้มี bedrock อยู่
มาเข้าเข้าไปใกล้ศูนย์ศูนย์สักประมาณร้อยใกล้ร้อยใกล้ร้อย
เราขวาใกล้ร้อยใกล้ร้อยใกล้ร้อยได้อยู่ใกล้ร้อยได้อยู่ใกล้ร้อยแล้วก็ขุดขึ้นน่าจะได้อยู่นี่ไงเจอตัวให้เวลแล้วได้เจอลาวพีท
มาพีได้ของดีเฮ้ยเดี๋ยวชื่อเห็นชื่อคนไอเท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 น
ไอเทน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 ล่า
กดชิปกดชิป
ล่าล่าล่าเทนล่าเทน
มันอยู่ไหนอะ
อี
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
อยู่หน้าอยู่หน้า
กดชิวไว้กดชิวไว้แล้วกดชิวไว้กดชิวไว้เอ้ยมันเอ้ยมันรู้มันรู้อาจจะรู้อาจจะรู้
อี พี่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 ต้องไฮบัตฟักเกอร์
ใครก็ได้ขุดทองสักคนหนึ่งใครใครขุดทองสักคนหนึ่งอะ
ขุดทองด้วยขุดทองด้วย
พี่ไปเลย
เฮ้ยตรงนี้มีคน
อ้าว
หรือเปล่าได้ยินเสียงติ๊กติ๊กติ๊กเมื่อกี้ได้ยินไหม
เออได้ยินเสียงได้ยินเสียงได้ยินเสียง
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไอไอเทนติด gravel ไอเทนติด gravel
โอเคโอเคโอเค
เอ้ยเสียงใกล้เสียงใกล้
บนบนหัวบนหัวเรายืนซ้อนกันเดี๋ยวมันตียาก แต่ไม่อยู่ตรงนี้แปลว่าอยู่แถวนี้ขุดขุดขึ้นมาเองนะ
เอ้ยนี่ไงกาเวลกาเวลอยู่แถวนี้เทมึงของพวกมึงก็ไม่ของกู
<laughs>
ของมึงก็เป็นของกู
ของมึงต้องเป็นของกูได้ครับสี่
อ่ะเอ็นวิอยู่กับใคร
ได้ครับสี่นั่น
อยู่กับยี่
พี่อยู่ส่วนไหนของโลกอ่ะ
อยู่ข้างบนนี่
แล้วถ่านแล้วถ่าน
บนเหรอ
อยู่ตรงไอวีนอยู่ตรงไอวีน
อยู่ไหน
อ๋อเลวินที่ monster เยอะนะ
เออพี่ข้ามมาเลย
แล้วถ่านอยู่ไหน
แป๊บนะอ๋อออกฝั่งเนี้ยอู้ monster ระวังโอเคอ่าพี่ PGC วางเอ็นวิวหน่อย
เอเอทานอลเอทานอลเดย์
เอ็นวิวแล้วก็ตัว enchant ด้วยอ่ะ
หาถ่านไม่เจอจังหวะนี้แล้วทำไมตรงนั้นมีแสงเราอาจจะเจอเทนอยู่ตรงนั้น
เฮ้ยเจอเพชรเจอเพชรข้างเพียบเลยโคตรเยอะ
ขุดเลยพี่ขุดเลย
ไหนไหนพี่ไหนไหนไหนอุ้ย
ลงไปโอ้โห
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
มหาศาล
มหาศาล <chuckles> เออถ้าเป็น Survival ปกติกูรวยไปแล้ว
<chuckles>
พยายามกดชิปกันไว้เยอะๆด้วยนะ เดี๋ยวเป็นแบบเมื่อกี้เดี๋ยวเจอคนอีกอะ
โอเคขอขุดบ้างนะจอวิล
ระวัง creeper ด้านบนด้วย creeper ยืนดักเราเพียบเลย
เราอาจจะไม่ เราอาจจะไม่ได้โชคดีเจอ โอเคได้ชาร์ปไอวี
ทำชั้นเอสามให้พี่ปะ
พี่พี่ทำพี่ทำได้ไหมล่ะ
เรียบร้อยชาร์ปวีสิบเอ็ดดาเมจ
เวลพี่พอไหมแต่ฐานเยอะอะเวล
โอเคพี่
พี่โอมี
พออยู่แล้ว
แกก็ทำให้พี่สักเล่มหนึ่งก็ได้มั้งแก
พี่ พี่พี่พี่
ผมไม่มีสมุดแล้ว
พี่พี่ผมพอทำ full diamond ละผมพอทำ full diamond ละขาดแค่เวล
ไม่ไม่ใช้ดาบเพชรแทนไงดาบเพชรเอนชาร์ดาบเพชรเอ็มวิวเลยเฮ้ยพี่เจอคนเจอมา
เอ้า
ชิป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 
เปลี่ยนแล้วพี่ พี่เปลี่ยนแล้วใครใครใครฆ่าสีเหลืองโดนสีเหลืองเหรอ
ไอ้เหี้ยจากไหนวะกูงงเลยคิดว่าใครตีวะ
อ๋อ
เจอละระวัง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 
เหลืออยู่กลางเหลือ
มาแล้วมาแล้วระวังระวัง
ลุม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 ฮัลโหลลุมลุม
พวกแกอยู่ไหนอะ
เอาแล้วแล้วทิ้งดาบทำไม
เจอ
ห่วย
ไอแมนนี่
ได้ไหมพี่ได้ไหมได้ไหม
ไอแมนพี่ ไปอยู่ไหนวะ
เกาะมันหนามากอ่า
ตายแตกลูกทีม
อ่า
โอเค
พี่
จีจี
โปรเจกต์อะไรวะเกาะ
ไม่รู้แต่เกาะหนามาก
น่าจะ น่าจะสามน่าจะสองไม่ก็น่าจะสองทั้งตัว
ไอเทนหลบอยู่ด้านบนยังไม่ฟูลไดเลยเขียวสู้กับส้มเฮ้ย <laughs> ส้มตายแน่นอนร้อยแตกแตกเออเบ็ดล็อตลงมาแล้วเออเออเรียบร้อยแตกส้มแตกเออ
ตายอยู่หน้ามึง
คือแบบสีส้มแม่ง
ไอเทนไอเทนแม่งป๊อตมากไอเคี้ยแม่งเมื่อกี้แม่งบวกแรง
อืมมันหนีผมผมพี่เห็นใช่ไหมตอนนั้นตอนที่มันเจอทีมผมอะ
พี่มันพี่แดกไอ้นี่อยู่น้อง
อ้าวพี่ไม่เห็นเหรอ
พี่แดกฮะ
เอาชื่อหลอยตายตอนไหนอะอ๋อตายตายใกล้เคียงกันเลยพร้อมๆกันเลยไอเนี่ย eliminate eliminate อะพี่มันขึ้นเยอะมากอะไอเทนตายโดน <laughs> enchant ของอยู่ติด border อะ
สีส้ม
เฮ้ยมีคนวางไอ้นี่ด้วยมีวางทองอะ
ทีมสีส้มมันเปื้อนเลย ทีมสีส้มแม่ง
ตาย
โอ้โหโอ้ยพี่พี่พี่
ว่า
โอ้โหผมได้ airdrop ที่ดีมากเลย
ตอนแรกกะ
จริงเหรอ
ตอนแรกกะ ตอนแรกพูดไปในคลิปว่ารอทีมหนึ่งตายก่อน รอทีมสักทีมหนึ่งอะอลิมไอแบบว่าแบบทั้งทีมอะหายไปเลย
eliminate
รอแบบทั้งทีมตายแบบสักทีมหนึ่งแล้วจะไปฆ่าไอซอรี่เพราะเจอไอซอรี่แล้วแต่ทีนี้ไอเหี้ยซอรี่แม่งหายไปไหนไม่รู้ไอ้เหี้ยหาแม่งไม่เจอเลย
อ่าฮะอ่าฮะ
เนี่ยซอรี่มันขี่ม้าเป็นเอ็กเนสอยู่เนี่ย
ไอ้เหี้ยกูหาซอรี่ไม่เจอไอ้เหี้ยจะไปฆ่ามันซะหน่อย
เอ่ยมาใคร
มีคนอยากเป็นเอ็กเนตริโออันไงเฮ้ยขี่ม้าสองคนสู้กันเขียวมาดาฟ้า เอาแล้ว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 หมาตายหมาตาย หมาตาย หมาตายหมาตายสแปมแก๊ปสแปมแก๊ป
แตกเตีย
sorry ไม่น่ารอด
แตกไหมแตก
เรียบร้อยแตกแตกชี
เออ เรียบร้อย
จบละ บอกแล้วหนึ่งร้อยล้านเปอร์เซ็นต์นะสีเขียวชนะไอ้เหี้ย
มันได้ทีมแบบสามคนแล้ว
ทำไม
ยู เอส ซี player สามคนอ่ะคิดเอา
ทำไมตอนทีมกูตายคนแรกไม่ไม่ออกบอกวะ
ตายตายตายหาตายโหง
ไม่หมายถึงเขาไม่แจกเงินเขามาอยู่แล้วเว้ยเทน เขามาเก็บวิน
เออเก็บ win streak
โอ้เหี้ยตาย เฮ้ยมึงดูก่อนดิเหี้ย
ที่มีคน
อ่ะสีเขียวชนะ
สองตัวรุมกระทืบแม่งไม่ตายเกาะ
เกาะบอกแล้วเกาะมันหนามากไอเนี่ยเกาะหนามาก
คนสีเหรอ
พี่พี่กี่เขาใช้ดาบดาบเพชรได้น่ะชาร์จสามผมอะ
เรียบร้อยนอก border ก็ตายอ่ะนอก border ไปได้อ่ะไม่ต้องตาย
อ่าใช่ติดน้ำด้วยตายยังไงก็ตาย
ไว้ไว้ไว้
เออ
มันไม่วิ่งเข้าตายตายแน่นอนน่าจะยอมมอบอ่ะ
ใช่ยังไงก็ตาย
ไม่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 ได้มันไม่ได้เห็นว่ามันโดนสแปม
ตายแน่นอนไม่นอก border เลือดลดเยอะมาก
สีสีเหลืองชื่ออิมเมเทอร์อ่ะเกาะหนามากแบบ
ดีม
ตีไม่ค่อยเข้าเลยอ่ะ
จริง
ใช้ใช้ดาบใช้ดาบ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
พอระเบิดมาระเบิดแม่งเลย
เพชรชับสามไฟเอสเปกหนึ่งอ่ะตีแทบไม่เข้าเลยอ่ะ
พี่แต่ผมเครียดกับแต่ผมเครียดกับผมนี้นะพี่
เฮ้ยเราระเบิด map ได้ไหมครับ
ระเบิดได้ชิวๆไม่มีปัญหา
ระเบิดได้
เฮ้ยใครเขาระเบิดกันไปตีมังกรสิรออะไร
ไปที่ลับบี้
บอกเธอชอบผู้ชาย bad bad เธอบอกเธอดู sad sad ร้องไห้จนตาเธอแดงแล้วยังจะคิดถึงเขาอีกหรอ โอ้เธอฉันขอเธอนะ หยุดคิดเรื่องเขาสักพัก ให้วันเวลาในตอนนี้มันเดินต่อไปช้าๆ เธอคิดถึงเขาอยู่ ฉันรู้ฉันดูออก ฉันจะไม่ปลอบเธอเพราะฉันยังทนไม่ได้เลย เธอคงยังคิดถึงมัน แม้ว่าเราอยู่ด้วยกัน วันเวลาคงไม่ช่วยอะไร เพราะว่าในตอนนี้ฉันมันไม่สำคัญอย่างไร ก็จะโอบ